สวัสดีค่ะพี่น้องชาว Facebook และ Socialcam ตอนนี้ท่านยาอยู่ที่ Love Museum หรือพิพิธภัณฑ์แห่งรักนะคะ ก็จะเป็น ดูรอบๆ ฟินไหมล่ะ ดูนะคะนี่แบบตั้งแต่สมัยโบราณตั้งแต่สมัยปัจจุบัน มีหมดค่ะ ใครอยากรู้ว่า อะไรแซ่บอะไรไม่แซ่บ ก็มาที่นี่ได้นะคะดู โอเค โอเค It's red ร้านที่ฉันชอบมากมันมีปืนฉีดน้ำแบบว่า ยังไง ยังไงเลยยังไง
มานี่
ไอ้
นี่ชักออก
เออกูไม่เคยชักไอ้เหี้ย แบบมีฟินนะมีฟินมีฟิน It's very exciting about the sex museum in Korea. It's so special, just opened this year, but so great. อันนี้ก็เป็นวิวัฒนาการเซ็กส์นะคะแล้วเป็นห้องถัดมา โอ้ยเยอะแยะมากมายโซ่แซ่กุญแจมือ ดูเอา ก็มาแล้วกันใครมาเกาหลี <laughs> แล้วบอกได้เลยว่า ฟิน ฟินมากมากดิฉันฟินไปแล้วหนึ่งรอบเบาๆ ไม่ใช่ฟินกับใครนะฟินกับหุ่น อุ้ย เกลียดอ่ะเอาเป็นว่าสนุกนานๆค่ะก่อนแบบก่อนบินนะ เดี๋ยวเจอกันอีกครั้งแล้วกันนะคะข้างนอก เอาเป็นว่า Have a good day, everyone, and have a great time together with everybody. See you. Bye bye.